สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห พระเอกลิเก โดนตอกหน้าเขาแล้วนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่พล่ามน้ำลายแตกฟอง โอ้อวด คุยโม้นะครับ FC ที่บอกว่าตัวผมเองก็พอจะมีเงินถุงเงินถังนะครับ FC ที่เข้ามาก็ไม่ได้มาตัวเปล่าอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ FC ที่ทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพื่อลูกน้องและทีมงานว่าซั่นนะครับ FC คำพูดมากมาย แต่หาความหมายไม่เจอนะครับ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรงนะครับ FC ทุกท่าน กับคำพูดที่อวดตนเอง อย่างเพ้อเจ้อนะครับ ที่ชาวเน็ตเขาบอกว่ามันบ้าน้ำลายนะครับ FC ทุกท่าน และล่าสุดเพจบำบัดความเผือกก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ข้อความว่า ผมกับจุดๆ พอจะมีเงินถุงเงินถังอยู่บ้างพะนะ บักหล้ากะอย่าเว้าให้แต่คนหัวเราะเยาะหลาย <laughs> สภาพแมงแคงอย่างบักหล้า เขาเอิ้นว่าแมงแคงตกถังข้าวสาร <laughs> นะครับ FC และก็บอกว่าของแท้ต้องเป็นแบบนี้จ้า ไม่ใช่มีแต่คำพูดอวดเงินถุงเงินถังอยู่นั้น คนที่เขามีความสามารถจะอวดสิ่งที่ตนเองสร้างจ้า อวดสิ่งที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง สมองสองมือของเขา <laughs> นะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าตอกหน้าจนหน้าชาเลยก็ว่าได้นะครับ FC หลังจากที่ลิเกคุยโม้โอ้อวดตนเองนะครับ ทำให้ชาวเน็ตที่เขารู้ตื้นลึกหนาบาง เขาถึงกับหัวเราะในความขี้อวด ทั้งๆ ที่ตนเองมาตัวเปล่า ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย หรือสร้างมาด้วยตนเองเลยนะครับ FC แต่อยากจะโชว์ อยากจะอวดในสิ่งที่ตนเองไม่มีอยู่จริงนะครับ FC ของทั้งหมดก็เป็นของอดีต เป็นผู้หา เป็นผู้สร้างเอาไว้ให้นะครับ FC แต่ว่าคำคุยโตโอ้อวด เป็นที่น่าขบขันของเหล่าชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยนะครับ หากพูดน้อยๆ หน่อย ก็น่าจะดีกับตนเองนะครับ FC และเพจบำบัดความเผือกก็ได้แชร์รูปภาพนะครับ เป็นรูปบ้านของบอสบิ๊กนะครับ ที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง มาอย่างภาคภูมิใจนะครับ ด้วยความสามารถของตนเองนะครับ FC และก็ได้มีข้อความของ ผยบ บอกว่าเห็นบ้านของตนเองแล้วหายเหนื่อย แต่ต้องยังเหนื่อยเพิ่ม เพราะบ้านยังไม่เสร็จ คงอดนอนตามเคยนะครับ FC นี่แหละครับ สิ่งที่ควรน่าจะภาคภูมิใจนะครับ ที่ทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ที่ไม่ใช่ไปเกาะคนอื่นนะครับ FC หลังจากโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าเงินสดด้วยนะจ๊ะ บักหล้า มีอันใดจ่ายเงินสดคือเขาบ่ ถ้ายังก็หุบปากไว้ก่อนเนาะนะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็เข้ามาตอบนะครับ บอกว่ามีจ้า เพิ่งซื้อรองเท้าสตั๊ดมาใหม่เงินสดเลยนะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเห็นไปซื้อรองเท้าเงินสดโพสต์อวดอยู่เด้อบักอันนั่นนะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่าใช่ค่ะ บิ๊กเก่งมาก ขยันไลฟ์ขายสินค้าทุกวัน คอนเสิร์ตก็เต็มเดือน มีแต่เก็บกับได้ เงินเข้ารัวๆ จ้านะครับ มันบ้าน้ำลาย งานไม่มี ขนกันมากินให้ฝ่ายหญิงเลี้ยง คนเราเอาเถอะ เงินไม่เข้า มีแต่งานไปกับฝ่ายหญิงไม่นาน น่าชื่นอกตรมค่ะ ติ่งบอกว่าเขาไม่ใช่คนอวด ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันขำมาก มีหรือคนแบบนี้จะไม่อวด ไม่มีให้อวดมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ FC นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบำบัดความเผือกนะครับ FC แต่ก็ช่างเถอะนะครับ FC คนไม่มีจริง ก็อยากจะโชว์ อยากจะโม้ อยากจะอวด ก็เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าการจะพูดอะไรที่มันเลื่อนลอยในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง มันน่าอายนะครับ ขายขี้หน้าชาวบ้านเขานะครับ FC ไม่อายคนอื่นก็ควรจะอายเจ้าของตัวเองนะครับ ที่พล่ามน้ำลายบูดๆ ออกมาแบบนั้นนะครับ FC ทุกท่าน